คืองานเนี่ย365 วันนะครับหรือ24 ชั่วโมง เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับประเทศต่างๆเนี่ย รอบโลกนะครับไม่มีวันนอนนะครับ
มันมีมาไหนไหมครับที่ท่านรองปลัดตื่นขึ้นมาไม่อยากมาทำงาน
มีครับ <laughs> แล้วก็มีบางวันที่เราอยากเกเรนะครับ แต่แน่นอนก็เราก็คงทำไม่ได้นะเพราะว่า งานอย่างในกระทรวงอะไรก็คือมันไม่ทางไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ผมไม่เคยปิดโทรศัพท์แล้วนะครับมือถือมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นหนังหลอกเด็กอย่างที่เขาว่ากัน แต่ว่าคติที่แฝงอยู่หรือว่าความดีชนะความชั่วนะครับ ความพยายามความเพียรพยายามในการชนะอุปสรรคเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ตายนะครับ
Spokesman Live คุยรอบโลกกับโฆษกกต.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Spokesman Live นะครับ ครั้งหนึ่งครับ เราออกอากาศทาง Facebook Live ของกระทรวงการต่างประเทศทุกวันศุกร์ครับ วันนี้เรามีแขกพิเศษที่ภูมิใจนำเสนอครับ เป็นบุคคลที่เพิ่งกลับมารับหน้าที่นะครับ จากการเป็นเอกอัครราชทูตที่กรุงปารีส ปัจจุบันท่านเป็นรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ดูแลงานด้านทวิภาคีนะครับ แล้วก็อีกหลายๆงานนะครับที่ท่านได้รับมอบหมาย โดยที่อาจจะไม่ได้เป็นภารกิจความรับผิดชอบโดยตรงนะครับเรียกว่าเป็น คนดูแลทั้งกระทรวงเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นอดีตผู้กำกับของผมด้วยนะครับท่านรองปลัดศรัณย์นะครับ ตอนนี้รับผิดชอบงานด้าน การทูตทวิภาคีใช่ไหมครับท่านรองปลัดครับ
ครับก็คือดูแลความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศต่างๆ ที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยนะครับก็ทุกภูมิภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในยุโรป อเมริกา เอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาอะไรเยอะแยะก็เป็นภารกิจที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับแต่ว่าก็มีความท้าทาย นอกจากนี้ผมก็ยังดูแลงานด้านอื่นอีกเรื่อง สำนักนโยบายกลุ่มงานความมั่นคงระหว่างประเทศนะครับครั้งแรกนะครับที่ได้รับงานที่มี สโคปใหญ่เท่านี้นะครับก็เป็นงานท้าทายแล้วก็คิดว่าเป็นงานที่สนุกนะครับจากการที่เราเป็นเอกอัครราชทูตดูแลแค่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเดียวกับประเทศไทยจากการที่เราดูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศต่างๆทั่วโลก
ท่านดูแลทั่วทั้งโลกเลยนะครับ ความสัมพันธ์ไทยกับทุกประเทศทั่วโลก แต่ผมทราบว่าท่านรับผิดชอบก่อนหน้านี้ก็เป็นเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสรับหน้าที่อีกหลายหน้าที่ก่อนหน้านี้นะครับท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกนะครับ ท่านเคยเป็นอธิบดีกรมยุโรปด้วยนะครับ ผมขอถามย้อนหลังกลับไปก่อนครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านมี เหตุการณ์หรือว่า โมเมนต์ไหนที่ท่านประทับใจที่สุดครับในการทำงานที่กระทรวงการต่างประเทศครับ
ท่านมีพูดถึงอดีตของผมนะครับก็ขอแตะไว้นิดนึงว่าผมก็เรียกว่าเป็นลูกหม้อกระทรวงการต่างประเทศจริงๆนะผมรับราชการมา 35 ปีแล้วนะครับผมภูมิใจที่ได้เรียกว่าดำรงทุกตำแหน่งในกระทรวงการต่างเกือบจะทุกตำแหน่งในกระทรวงการต่างประเทศนะครับตั้งแต่รับราชการมาสรุปสั้นๆคือได้เป็นอธิบดี3กรม นะครับกรมยุโรปกรมเอเชียตะวันออกแล้วกรมอเมริกานะครับเป็นทูต2ประเทศที่สาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้แล้วก็ฝรั่งเศสครับแต่ก่อนหน้านั้นก็เคยประจำการโพสต์แรกเลยที่ สำนักงานสหประชาชาติที่เจนีวาเป็นเรื่องที่ผมภูมิใจนะครับนอกจากรับราชการมานานขนาดนี้นะครับยังอยู่ได้นะครับทำให้ผมมีความรักกระทรวงมากยิ่งขึ้นถ้าถามก็นึกไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่า คือความทรงจำหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะถูกกลบไปโดยเหตุการณ์ใหม่ๆนะครับตลอดเวลานะครับแต่เหตุการณ์หนึ่งที่ผมเอาระยะ หลังนี้กันที่รู้สึก สนุกและภูมิใจคือการที่เรามีส่วนในการผลักดันรณรงค์ให้ กลุ่มป่าแก่งกระจานนะครับได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับผมเป็นทูตประจำปารีสซึ่งเป็นทูตประจำยูเนสโกด้วยนะครับซึ่งการล็อบบี้ให้กลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกทางธรรมชาตินี่ก็เป็นความพยายามรัฐบาลไทยมาหลายปีนะครับแล้วก็เราได้พยายาม ผลักดันในหลายโอกาสหลายครั้งไม่ใช่เพราะผมนะครับแต่ว่าผมคิดว่าด้วยการวางแผนแล้วก็การดำเนินยุทธศาสตร์ การเตรียมการอย่างดีนะครับก็ รู้สึกดีใจที่ได้มีส่วนในความสำเร็จครั้งนี้ของประเทศไทยสร้างชื่อเสียงประเทศไทยและความภูมิใจให้ประเทศไทยครับผมคิดว่าก็เป็นงานหนึ่งที่ รู้สึกภูมิใจมากในฐานะข้าราชการและคนไทยคนหนึ่งครับ
ถ้าหากเปรียบเทียบให้ทีมงานฝ่ายข้าราชการของกระทรวงเนี่ยเป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่ครับกัปตันทีมโดยตรงของเราก็คือปลัดกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหมครับอันนี้ไม่ทราบว่าปลัดกระทรวงการต่างประเทศนี่มีตำแหน่งหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
คือเมื่อกี้ผมพยายาม ให้เห็นภาพว่ารองปลัดเนี่ยในส่วนของผมได้รับ ภารกิจในแง่ของดูแลความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศต่างๆท่านปลัดเนี่ยทำงานหนักกว่าผมอีก4เท่านะครับเพราะว่างานของกระทรวงการต่างประเทศมันมีหลายมิติท่านดูแลนอกจากเรื่องคุมผมอีกทีหนึ่งแล้วนะดูแลความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศต่างๆท่านยังดูแลความสัมพันธ์และบทบาทของไทยใน กรอบอื่นๆอีกเยอะเช่นความสัมพันธ์ระหว่างไทยหรือบทบาทไทยในเวทีระหว่างประเทศองค์การระหว่างประเทศต่างๆนะครับท่านยังดูแลเรื่องการรักษาผลักดันภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ท่านอธิบดีทำอยู่นะครับเรื่องพิธีการทูตเรื่องการกงสุลเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านปลัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นซูเปอร์ซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่นะครับ
ครับ
คือท่านดูแลมิติต่างๆของด้านการต่างประเทศนะครับไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียวยังดูแลเรื่องคนไทยในต่างประเทศผลักดันบทบาทกระทรวงการต่างประเทศในด้านต่างๆนะครับซึ่ง ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ ไม่ง่ายนะครับแล้วก็ ต้องยอมรับว่า ใช้เวลาใช้ทรัพยากรและใช้ความทุ่มเทอย่างมหาศาลนะครับเพราะว่า งานหนึ่งของกระทรวงที่จะแตกต่างอาจจะแตกต่างจากลักษณะงานของ หน่วยงานอื่นคือว่ากระทรวงการต่างประเทศนี่เป็น 7-Eleven นะครับ
ครับ
คืองานเนี่ย365 วันนะครับเรื่อง24 ชั่วโมงเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับประเทศต่างๆเนี่ย รอบโลกนะครับไม่มีวันนอนนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาตินะครับ การก่อการร้ายหรือว่าอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาซึ่งก็ต้องแข่งขันกับสื่อซึ่งเร็วมากอยู่แล้วครับนอกจากรับรู้แล้วก็ยังต้องเตรียมความพร้อมในการชี้แจงในการเตรียมท่าทีประเทศไทยต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นถือใช้คำว่าอดหลับอดนอนครับทุกวันครับเพื่อที่จะมอนิเตอร์เตรียมความพร้อมประเทศไทยต่อเหตุการณ์ต่างๆนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
แล้วท่านรองปลัด งานเยอะขนาดนี้อดหลับอดนอนบ้างไหมครับ
ผมไม่ใช่ปลัดกระทรวงครับท่านผมไม่มีโอกาสนอนครับ
แล้วพวกเราท่านรองปลัดอื่นๆแล้วก็อธิบดีต่างๆเนี่ยครับก็อดหลับอดนอนกันไหมครับเจ้าหน้าที่เราเป็นไงครับ
ครับผมคิดว่าก็แน่นอนอย่างยกตัวอย่างผมไม่เคยปิดโทรศัพท์นะครับมือถือมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว
มันมีมาไหนไหมครับที่ท่านรองปลัดตื่นขึ้นมาไม่อยากมาทำงาน
มีครับ <laughs> แล้วก็มีบางวันที่เราอยากเกเรนะครับแต่แน่นอนก็เราก็คงทำไม่ได้นะครับเพราะว่า งานอย่างหนึ่งของกระทรวงอะไรก็คือมันไม่มีสิ้นที่สิ้นสุดนะครับ งานจบแล้วมันก็ต้องมีเราก็ต้องดูผลที่ตามมานะครับเพราะฉะนั้นงานมันก็จะเดินไปตลอดภารกิจความรับผิดชอบบทบาทเรามันต้องเดินต่อไปตลอด
งานในปัจจุบันครับท่านรองปลัดครับที่ท่านรองปลัดเห็นว่าเป็นเรื่องที่ท่านรองปลัดต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษเอาจากในปัจจุบันครับ
ในปัจจุบันผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือ การวาง ท่าทีและบทบาทประเทศไทยในเวทีโลก ในภูมิรัฐศาสตร์โลกที่มันเปลี่ยนไปนะครับนโยบายการต่างประเทศไทยมาตั้งแต่สมัย นานมาแล้วเนี่ยเราพยายามวางตัวเป็นกลางไม่เลือกข้างนะครับในขณะเดียวกัน ก็รักษาและผลักดันผลประโยชน์ประเทศไทยไปด้วยนะครับ
ครับ
คือจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาคบค้าติดต่อกับเรา ขณะเดียวกันก็ยังผลักดันผลประโยชน์ของเราได้อย่างไรนะครับผมคิดนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายในวันที่โลกเนี่ยแบ่งเป็นสองค่ายอยู่ปัจจุบันนี้ต้องจับกระแสให้ถูกนะครับถึงจะตัดสินใจที่เหมาะสมที่สุด
ตัวละครที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของท่านรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ท่านว่าใคร ตัวไหนครับ
คือถ้าถามผมยุคคนยุคผมนะครับยุค50บวกบวกเนี่ยผมก็เติบโตมายุคของ ตัวละครญี่ปุ่นมากกว่านะซึ่งเด็กๆรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักนะครับเรื่องไอ้มดแดงนะครับ ยอดมนุษย์หรือพวกหุ่นยักษ์ต่างๆนะครับก็มีความดีกับความชั่วนะครับแต่ในสุดว่าความดีก็จะชนะเสมอทุกวันนี้ผมยังฟังเพลงญี่ปุ่นอยู่นะครับเพลงการ์ตูนพวกเพลงมดแดงคือเราอาจจะอายุมากแล้วแต่ผมก็ไม่ได้อายนะผมคิดว่าเราฟังแล้วเรามีความสุขนะและนึกถึงความทรงจำในสมัยเก่าๆนะครับผมคิดว่าก็เป็น
อ๋อครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นหนังหลอกเด็กอย่างที่เขาว่ากันแต่ว่าคติที่แฝงอยู่ว่าความดีชนะความชั่วนะครับความพยายามความเพียรพยายามในการชนะอุปสรรคเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ตายนะครับแล้วสิ่งที่เราก็รับ ซึมเข้ามาในเรานะครับเป็นอะไรที่เราก็ยังถือยึดคตินี้ในการดำเนินชีวิตอยู่
โค้ดประจำใจของท่านหรือว่า tagline ของท่านนี่คืออะไรครับ
การ์ตูนญี่ปุ่นอาจจะไม่โด่งดังเท่าสมัยก่อนนะตอนนี้ก็เป็นพวก Marvel มากกว่านะครับเช่นเดียวหลายๆคนในโลกที่ฟังรู้สึกกินใจก็คือจากเรื่อง Spider-Man นะครับ With great power come great responsibility นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันสะท้อนว่าคนเราทุกคนเนี่ย ถ้าอยู่ในสถานะที่สามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เราปฏิเสธไม่ได้แล้วเราต้องทำคนที่มีอำนาจเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบที่จะทำมากกว่าคนอื่นต้องจะเสียสละอยู่นิ่งไม่ได้นะครับเมื่อเรามีความรับผิดชอบมากขึ้นเรามีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญในด้านใดเนี่ยเราต้องพยายามดึงตรงนั้นออกมาช่วยสังคมช่วยประเทศนะครับ ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกกินใจนะครับแล้ว ก็เป็นอะไรที่เราปฏิเสธบทบาทความรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้นะครับยิ่งเรามีบทบาทความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องทำมากขึ้น
ในฐานะผู้บริหาร ท่านมีเคล็ดลับในการบริหารคนและเวลาอย่างไรครับ
สำหรับผมมองว่า ทุกคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับผมไม่มีเจ้านายลูกน้องนะผมคิดว่า ผมให้เกียรติกับทุกคนนะครับผมคิดว่าในการทำงานเนี่ยเราต้องรู้สึก มีความมั่นใจซึ่งกันและกันนะผมเชื่อในการทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วผมเชื่อว่าการเป็นทีมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรค อยู่ที่การวางแผนนะครับผมคิดว่าผมก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับแต่ผมคิดว่า แต่เราพยายามที่จะ เตรียมตัวล่วงหน้านะครับวางแผนดีๆเนี่ยวางตัวบุคคลมอบหมายภารกิจไว้เนิ่นๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ภารกิจต่างๆมันรุ่ล่วงได้ดีในการทำงานเช่นเดียวกันเมื่อทำงานเป็นทีมแล้วเราต้องมีความไว้วางใจเราต้องเชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะครับแน่นอนคนเราเก่งไม่เท่ากันหรอกครับแต่ถ้าหากเราทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับปรึกษาหารือกันนะครับผมก็เชื่อว่างานต่างๆมันจะรุ่ล่วงไปกันได้ไปได้ด้วยดีนะครับในฐานะผู้บังคับบัญชานะครับสิ่งที่สำหรับผมที่ คิดว่าสำคัญสุดคือว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยต้องแก้ไข ปัญหา ให้คำแนะนำต่างๆให้กับเพื่อนร่วมงานได้นะครับไม่งั้นเราก็ไม่มีใครมาหาเราก็เป็นผู้บังคับบัญชาที่มีประโยชน์ให้เขารู้สึกภูมิใจในการทำงาน ไม่ใช่ดูถูกเขานะครับเราต้องสนับสนุนเขานะครับเราผู้บัญชาเราเห็นแก่ตัวไม่ได้นะครับบางคนเราก็ไม่ยอมปล่อยลูกน้องนะครับจะยึดไว้ตลอดนะครับแต่ผมมองว่าหากเราสนับสนุนเขาได้เราต้องสนับสนุนเขาจะไปอบรมไปเรียนหรือว่าเขาจะก้าวหน้าต้องออกจากงานไปงานใหม่เราต้องสนับสนุนเขาครับผมคิดในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ยเรามีภารกิจที่ต้อง สนับสนุน สร้างคนนะครับ เพราะว่าในสุดแล้วเขาคืออนาคตของกระทรวงวันหนึ่งเราก็ไปแต่ว่าคนที่เราอยู่ด้วยคนเราสร้างเนี่ยเขาคืออนาคตของกระทรวงผมให้ความสำคัญตรงนี้มากนะครับ
การเป็นผู้แทนมีทักษะที่สำคัญ ก็ทุกวงการนะทุกวงการอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบันเทิงการศึกษากีฬานะครับ หลายคนคงอยากจะฟังความเห็นคำแนะนำจากท่านรองปลัดในฐานะผู้แทนมืออาชีพนะครับว่าท่านมีหลักคิด มีแนวปฏิบัติในการเป็นผู้แทนประเทศยังไงครับ
ครับในการผู้แทนประเทศนั้นผมคิดว่าคนไทยทุกคนในต่างประเทศเนี่ยเป็นผู้แทนประเทศไทยทั้งนั้นนะครับคนในประเทศนั้นไม่ได้มีโอกาสสัมผัสกับทูตแต่การที่เขาสัมผัสคนไทยเขาจะมองว่าคนไทยเนี่ยเป็นอย่างนั้นสมมติว่าเขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือดีกับคนไทยเขาก็จะมองคนไทยคนอื่นเนี่ยเป็นอย่างนั้น อันสิ่งที่ผมพยายาม ถ่ายทอดความรู้สึกความคิดผมคือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นตัวแทนประเทศไทยที่ดี นะครับไม่ใช่ตัวผมเองเท่านั้นนะครับ ผมก็จะพยายามที่จะ empower คนไทยนะครับให้เขารู้สึกดีรู้สึกรักประเทศนะครับรู้สึกว่าเขามีบทบาท ที่จะต้อง เป็นกระจกสะท้อนประเทศไทย เรามีงานในที่สถานทูตหรือที่ทำเนียบก็เชิญคนไทยมาร่วมนะครับหรือว่ามีงานที่ก็จัดในต่างเมืองไปได้เราก็ไปนะครับทำให้รู้สึกใกล้ชิดนะครับแล้วก็ให้เขารู้สึกว่า เราทูตได้เป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วเขาอยากเป็นแบบทูตที่ว่าอยากเป็นตัวแทนประเทศไทยเช่นกันคนชื่นชอบประเทศไทยในหลายด้านอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเรามีความได้เปรียบในหลายประเทศคือว่าอาหารไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือ ทางการทูตเครื่องมือหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเช่นผมเชิญใครต่อใครมาทานข้าวที่ทำเนียบไม่มีใครปฏิเสธนะครับ
แสดงว่าอาหารที่ทำเนียบท่านทูตน่าจะเป็นอาหารไทยที่ดีที่สุด
อันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังนะครับว่าอาหารไทยที่ทำเนียบทูตไทยทั่วโลกน่าจะดีที่สุดเขาจะได้รู้จักว่าอาหารไทยเป็นยังไงแล้วเอาอาหารไทยหรือว่าวัตถุดิบของไทยไปผสมผสานเช่นบางครั้งเขาอาจจะมีใช้ทุเรียนนะครับหรือมะม่วงไปทำอาหารนะครับหรือว่าอาจจะตั้งชื่ออาหาร ตามชื่อประเทศไทยนะครับมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเผยแพร่นะครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งครับอย่างภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่เขามองเห็นผ่านการสื่อสารสาธารณะของกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านคิดว่ากระทรวงการต่างประเทศกับสื่อสารกับสาธารณะเนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศดีพอหรือยังครับเราต้องขาดเพิ่มต้องเติมอะไรอีกไหมครับ
แน่นอนนะทุกอย่างก็ทำได้ดีขึ้นนะครับผมคิดว่า ถ้าถาม ภาพลักษณ์ของคนไทย ต่อกระทรวงการต่างประเทศหรือด้านการต่างประเทศผมว่ามากขึ้นนะครับเพราะว่าแน่นอนโลกก็เป็นโลก โลกาภิวัตน์นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกันได้หมดแต่ในการก็คิดว่าเราก็ยังทำได้อีกนะครับยังทำได้อีกนะครับ งานของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยอย่างที่ผมพยายามเรียนก็มีหลายด้านนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่รู้นะครับคิดว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ ทำวีซ่าพาสปอร์ตเป็นหลักอันนี้เป็นอะไรที่อยากให้ คนไทยได้ตระหนักนะครับว่าสถานทูตเนี่ยสามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาได้
ครับ
นะครับ คือถ้าเทียบ คนไทยที่ไป มาสถานทูตกับไปวัดไทยในต่างประเทศคนไปวัดมากกว่า
อ๋อครับ
ผมก็อยากให้สถานทูตเป็นที่ยอมรับแบบวัดไทยที่ว่ามีอะไรก็พึ่งพา
ครับ
นะครับเป็นที่พึ่งทางใจได้เป็นพึ่งทางกายได้อยากเขารู้สึกอย่างนั้น
ครับ
นะครับ
สถานทูตเราเนี่ยนะครับในกรณีอย่างเนี้ย เป็นที่พึ่งพาอย่างไรครับอะไรครับ
ครับผมคิดว่าสถานทูตเนี่ยจะเป็นที่พึ่งก็ต่อเมื่อคนไทยส่วนใหญ่มีปัญหาแล้วจะมาหา
มีปัญหาครับเช่น
นะครับ ถูกล้วงกระเป๋านะครับพาสปอร์ตหายนะครับโอเคอาจจะมี ปัญหาทางครอบครัวนะครับกับสามีที่เป็นคนต่างชาติอะไรถึงจะมานะครับหรือว่าสามารถที่จะ สนับสนุน สินค้าไทย
ครับ
นะครับสนับสนุน ความร่วมมือการค้าการขายลงทุน ในประเทศนั้นๆผ่านคนไทยที่อยู่ประเทศนั้นได้อย่างไรว่าจริงๆแล้วเขาจะเป็นคนที่รู้จักศักยภาพแล้วโอกาสที่ดีที่สุด นะครับแต่ตรงนี้ผมว่าอาจจะยังไม่ค่อยมี
ครับ
นะครับเขาก็อาจจะเป็นผมอยากให้คนไทยเนี่ยใช้สถานทูตพึ่งพาสถานทูตในด้านนี้มากยิ่งขึ้น
ท่าน ยกตัวอย่างเรื่องที่ใกล้ตัวคนไทยมากๆแต่ประชาชนยังไม่ค่อยตระหนัก จะพอมีไหมครับ
ผมว่าทุกวันนี้เหตุการณ์เนี่ยก็แสดงเห็นชัดว่าการต่างประเทศเนี่ยเกี่ยวข้องกับไทยโดยตรงนะครับจะเห็นได้ว่า วิกฤตสงครามในยูเครนเนี่ย ก็เห็นส่งผลกระทบอย่างมากเป็นเรื่องน้ำมันแพงเงินเฟ้อต่างๆซึ่งไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยกระทบเราทุกวันนี้นะครับ ก็สะท้อนให้เห็นว่า สิ่งที่เราอาจจะต้อง ทำต่อไปคือว่าเราต้องติดตามเรื่องการต่างประเทศใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นวันหนึ่งแน่นอน วิกฤตยูเครนก็จะหายไปนะครับราคาน้ำมันเงินเฟ้อก็จะคงที่มากขึ้นแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกผมมองว่าเราต้องติดตามเพื่อเตรียมตัวเราจะมีความพร้อมมากกว่าในการรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าแก้ไขสถานการณ์เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วโรคระบาดใหม่ยกตัวอย่างแล้วก็เตรียมความพร้อมด้านการแพทย์มากยิ่งขึ้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ประเทศไทยก็อยู่ในสถานะที่ดีกว่าประเทศอื่นในการรับสถานการณ์และทำให้เราได้รับผลกระทบน้อยลงนะครับมากกว่าการที่เราไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับเพราะผมมองว่าด้านการต่างประเทศมีความสำคัญตรงนี้ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดยังไม่น่าเชื่อนะครับอย่ามองเป็นเรื่องไกลตัวแต่เป็นเรื่องใกล้ตัวและเมื่อส่งผลกระทบเราเนี่ย มันจะ บางครั้งเราไม่มีเวลาเตรียมตัวได้ทันเลย
สุดท้ายของสุดท้ายครับก่อนที่เราจะ จบรายการเนี่ยขอให้ท่านรองปลัดนะครับกรุณามีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านไหมครับ ว่าเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงเรื่องของงานของท่านรองปลัดครับ
ครับก็ ผมก็อยากให้ทุกคน แล้วก็อย่างที่ว่าฝากว่าก็อยากให้ความสำคัญกับ งาน เหตุการณ์ในต่างประเทศระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อยากให้มองกระทรวงการต่างประเทศว่าเป็นที่พึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศกระทรวงต่างประเทศในประเทศ แล้วก็สถานทูตในต่างประเทศนะครับ ว่า สถานทูตเนี่ยเราพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือคนไทยอย่างเต็มที่นะครับ นั่นคือหน้าที่ภารกิจหลักของเรานะครับ อย่ากลัวว่าสถานทูตนี่จะ ไม่แยแสไม่ดูแลคนไทยไม่จริงครับสถานทูตเนี่ยพร้อมเสมอนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับคำยืนยันของท่านรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับ การ ดูแลพี่น้องคนไทยในต่างประเทศเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุด ในกระทรวงที่อาทิตย์วันพระอาทิตย์ไม่มีวันตกดินนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองปลัดศรัณย์เจริญสุวรรณนะครับหรือพี่ปิงของน้องๆนะครับ ในวันนี้เป็นรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะครับ เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ วันนี้รายการ Spokesman Live ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอีกครั้งหนึ่งและขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในการติดตามนะครับ ท่านสามารถติดตามรายการ Spokesman Live ได้ทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มนะครับทาง Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอกราบลาท่านรองปลัดนะครับ
ขอบคุณมากครับท่านปรี
ขอบคุณนะครับ
Spokesman Live คุยรอบโลกกับโฆษกกต.